สวัสดีครับทุกท่าน อ่ะ อันนี้ชั้นที่สิบเอ็ดนะครับ มี มี มีบางท่านถามผมนะครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับผม มีหลายๆท่านถามอันนี้เบื้องหลังเนาะ ว่าบางทีเนี่ยผมใช้อะไรถ่าย บางทีก็กล้องบางโทรศัพท์ อันนี้โทรศัพท์มนุษย์ป้านะครับ
ได้
ของยายผมนะครับผม เนี่ยผมก็อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ แทบจะจับตัวเลยนะครับผม คือถ้าเราไม่ไปโดนเนี่ย เขาก็จะไม่ ไม่ดุเหมือนแตนนะครับ ถ้าแตนมาอย่างนี้ไม่ได้ต่อหรือผึ้งหรือมิมนะครับ ถ้ามา มาอย่างเงี้ยโดนนะครับผม เดี๋ยวก็ดูภาพใน ใน ในจอก็แล้วกัน <laughs> เปิดไฟให้ด้วยนะครับผม กล้องก็แจ่มนะ เวลา เวลาหัวกล้องมาเงี้ย มันก็แจ่มนะครับผม แต่นี่ผมถ่ายให้ดูว่า
เนี่ยไม่ได้พี่
เอ้ย ผมใช้โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือนั่ง นั่งเฝ้ามันด้วยนะครับผม
น้อย
แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ บินเหมือน เหมือนกับแตนที่ว่าจะต่อยเราอะ แต่ แต่ไม่ใช่ ไม่ต่อย แต่ถ้าเป็นแตนที่เป็นต่อเนี่ย โดนละนะครับ
อืมไปกันน้ำมันเลยล้วน
โผงที่สิบเอ็ดครับเพื่อนๆ
ร้านจะซักปิดตรงนี้
ตรงนี้ซูมนะครับผมเป็นกล้อง
จะปิดจะเปิดยังไง
เริ่มเป็นไหแล้วนะครับ เป็นปากไหนะครับผม ไหปลาร้าอะไรเงี้ย วิถีชีวิตแมลงนะครับ
เราจะว่ายาตาพ่อมั้งดิ กล่องยาเนี่ย
เริ่มนิ่มเริ่มช้าแล้วนะครับ ก็เหลืออีก อีก อีกชุดเดียว คิดว่านะผมไปเอาดินมาอีกชุดนึง ก็วางไข่ได้นะครับ เพราะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อย่าลืมหน่อไม้ดิ
ก็ ไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่นะครับผมเมื่อก่อนก็เห็นมันทำทำทำคาบคาบดินคาบอะไรมานี่แหละ แต่เราไม่ได้มานั่งว่ามันโอ้โหบรรจงปั้นซะขนาดนี้นะครับ
เออ อืมแต่ว่า ไปซื้อน้ำที่มันนั้นอ่ะ ไม่เอาคิว
ค่ะเขาก็ อย่างนี้เราก็
โลนึงเนี่ย
ไอ้เนี่ยแผ่นเนี่ย
มัน มันสี่ขีดแต่มันก็ที่มาส่งนะ ใครจะเอาวะสี่ขีด
เดี๋ยวก็วางแล้วนะครับผมงวดสุดท้ายนะครับก้อนสุดท้าย แต่งปากไหแล้วครับผม ค่อยๆปานนีดเลยนะครับ ตูดเริ่มงอแล้วครับผม <laughs> ท่าประจำนะครับ ใช้ <laughs> ก็ถือโทรศัพท์นะครับ สั่นหน่อยนะครับผมโทรศัพท์ ใช้ไฟด้วยนะครับส่องส่องให้กล้องด้วยเอาละเต็ดครับผม ตอนนี้นาง นางแย่ก้นเข้าไปแล้วครับ นานอยู่นะครับตอนช่วงวางไข่นะครับ เสร็จครับผม มีไข่อยู่ข้างในแล้วนะครับไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม แต่เนี้ยรอจนแห้งรอจนปากโพรงแห้งนะครับตอนนี้ยังเปียกอยู่เพราะปากโพรงแห้งเนี่ย เขาถึงจะเอาหาหนอนมาใส่นะครับผม ก็ กะระยะได้นะครับผมอีกสักพักนึงเนี่ย ก็มาดูนะครับแต่ถ้าผมเผลอเนี่ยดูที่หนอนเข้าไปแล้วประมาณตัวสองตัวนะครับบางทีเราไปทำธุระอะไรเงี้ย สวัสดีครับผม